สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาเตรียมเย็บกางเกงกระโปรงนะคะ ซึ่งตัดเย็บจากลายผ้าขาวม้า จีบทวิตด้านหน้า ในส่วนของด้านหน้านะคะ ที่มีเป็นส่วนของซิป จะอยู่ทางด้านซ้ายมือ ให้ติดผ้ากาวอะค่ะ ไม่ต้องหนามาก เพื่อที่จะทำสาบซิปนะคะ ในส่วนนี้ แล้วก็ไปรีด จะอยู่ทางด้านซ้ายมือ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งจะอยู่ทางด้านขวามือ ซึ่งก็จะมีลิ้นซิปนะคะ แล้วก็เตรียมซิปไว้ ในส่วนของกระเป๋าก็ใส่กระเป๋าสองใบค่ะ แล้วก็จะมีผ้าขอบ ผ้าขอบเอว แล้วก็ในส่วนของทำ ทำขอบนะคะ ใส่ผ้าแข็งนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นผ้ากาวในตัวค่ะ ในส่วนของการทำจีบทวิต ให้ติดเข็มหมุดไว้ก่อนนะคะ ติดเข็มหมุดแบบนี้ค่ะ แล้วก็ให้เนา ให้เนาทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลัง ตามรอยที่กดไว้นะคะ ก็เนาไปจนสุดเลยค่ะ สมมติว่าเนาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นำไปรีดค่ะ พอรีดเสร็จแล้วก็ให้แบะ แบะตะเข็บแบบนี้นะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นจีบทวิตเมื่อเราแบะตะเข็บ ในส่วนของเส้นด้ายก็ไม่ยังไม่ดึงออกค่ะ ไว้ให้เสร็จ ไว้ให้เย็บริมด้านล่าง ค่อยดึงออกมา ในส่วนนี้เมื่อทำเสร็จก็จะไปใส่ซิป แล้วก็ไปเย็บในส่วนกระเป๋ากันนะคะ